เรียกง่ายๆนะ ก็คือคันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ เกียร์ออโต้ PRERUNNER และที่สำคัญเป็นตัว E Plus ด้วยนะ ไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยแงะเลยนะครับ แม้แต่คานหน้านะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยเดิม รูต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ไม่เคยมีรอยขยับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าความสวยเนี่ย ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้สวยมากๆ ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ผมแถมให้ทุกอย่าง
เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกเลยคันนี้ว่าพิเศษสุดๆนะ เพราะคันนี้คือกระบะยกสูงเกียร์ออโต้ราคาสุดคุ้มค่านะครับ เรียกง่ายๆนะ ก็คือคันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ เกียร์ออโต้ PRERUNNER และที่สำคัญเป็นตัว E Plus ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าคันนี้มีอะไรดีบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ PRERUNNER เกียร์ออโต้ อย่างที่บอกมีอะไรดี ตัว E Plus เนี่ยที่ให้มานะครับ ก็นี่เลยนะครับ Daytime Running Light นะครับที่ให้มาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Multi Reflector นะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าตัวนี้เขาจะเรียกว่ารีโวหน้าหล่อจะให้เป็น ด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้มาสีดำเงานะครับแล้วก็โครเมียมตัดกันกับโลโก้โตโยต้าอันใหญ่ สวยงามเลยทีเดียว เขาถึงเรียกว่าหน้าหล่อนะแล้วก็ในส่วนของแต่งคันนี้เจ้าของเก่าก็ตกแต่งมาให้พอสมควรนะครับเนี่ย กาบไฟหน้านะครับ กาบไฟหน้า ซุ้มล้อด้านข้างนะครับเนี่ยตกแต่งมาให้นะครับ นี่ มือจับประตูนะครับ แผ่นกันเวลาเปิดประตูเวลากลัวมันชนนะครับ อ่าก็ถือว่าตกแต่งมาให้พอสมควรนะครับ ฝาฝาถังน้ำมันหรือแม้แต่ไฟท้ายเนี่ยมีตกแต่งมาให้ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่า ซื้อคันนี้ไปเนี่ย ได้ทั้งราคาสุดคุ้มแล้วก็ได้ของแต่งมาเยอะพอสมควรนี่นะครับตัว Prerunner Prerunner ก็คือภาษาบ้านๆก็คือตัวสูงเนาะ รถกระบะยกสูงอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังกันก่อน แม็กไลเนอร์นะครับ ในส่วนของกระบะคันนี้นะครับ การใช้งานแม็กไลเนอร์บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากนะยังดูใหม่ ยังดูใหม่อ่าให้ดูชัดๆนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมพามาดูยางกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้หน้ายางนะครับอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันเลย สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ อลลอยสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับยางเป็นของโยโกฮาม่านะครับ แล้วก็ปียางคันนี้นะครับ สัปดาห์ที่ห้าสิบนะครับปีสองพันสิบแปดก็ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็ยางเนี่ยเห็นไหมให้ดูหน้ายางหน้ายางหนาๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในตัวรถกันบ้าง นะคันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ขับง่ายๆไว้ขับและราคาถูกๆคันนี้นะครับ และที่สำคัญตัว Smart Cab ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น cab เปิดได้มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเวลาเปิด cab ออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังมีเบาะ cab ด้านหลังให้นะครับ ถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้นะนั่งได้สี่คนห้าคนก็ได้อยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้ส, สบายเหมือนกับสี่ประตูแต่ใครที่อยากได้รถที่ราคามัน soft ลงมาหน่อยตัว Smart Cab ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ โอเคเรามาดูเลขไมล์กัน นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อยู่แล้วนะครับรถปีใหม่แบบนี้นะครับลืมบอกนะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับทุกคนเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ อย่างที่บอกเป็นรถปี สิบเก้า นะ ก็ผ่านไปประมาณ สาม ปีแล้ว ก็ไม่ สี่หมื่น ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เฉลี่ยปีหนึ่งก็หมื่นกว่าโล ออปชั่นให้อะไรมาบ้างในตัว E Plus ตัวนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยหุ้มหนัง สาม ก้าน ดีไซน์สปอร์ตนะครับ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับตัวพวงมาลัยเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับง่ายอย่างที่บอก แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลาง ระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็มีจอคอนโซลกลางมาให้ โหมดการใช้งานมีอะไรบ้างมาดูนะ
พร้อมว่าแล้วพญาแสนเป็นคน ให้สังยนต์ทั้งเป็นลาวซื้อตุ่มตำคน
อ่าลดเสียงก่อนนะครับ
ทั้งซื้อแล้วไอ้สิ่งก็ไปใจลาว
โอเค นี่นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่นได้นะครับ ยู เอส บี Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ใช้ได้หมด
เอา
และเมนูก็มีระบบเสียงโทรศัพท์ทุกอย่าง ก็เรียกได้ว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เรียกได้ว่ากระบะคันนี้ก็ให้ออปชันมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องคันนี้ ความสวยเดิมของคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้กันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ที่ให้มานะครับ บล็อกเครื่องเนี่ยก็จะตามเพจเลยนะครับ สอง จี ดี สอง จี ดี สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว สำหรับใครนะครับที่ต้องการความประหยัดบล็อกเครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการความแรงนะครับ ก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปเป็นรุ่น สองจุดแปด ได้ แต่ผมบอกเลยว่าใครต้องการกระบะนะ กระบะเกียร์ออโต้นะครับ ราคาไม่แรงมาก แล้วก็นั่งได้ สี่ คน ห้า คนประมาณนี้ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะ มาดูความเดิม มาดูความเดิมของรถคันนี้กันก่อน ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยแงะเลยนะครับ แม้แต่คานหน้านะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยเดิม รูต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ไม่เคยมีรอยขยับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าความสวยเนี่ย ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำ ไม่เคยน้ำท่วมนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้สวยมากๆ โอเค มา เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคากันหน่อยสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus PRERUNNER Gear Auto ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจ Toyota Hilux Revo คันนี้ วันนี้ผมจะมาแจกโปรโมชั่นเด็ดๆนะ ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ผมแถมให้ทุกอย่าง ออกรถแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีเงื่อนไขเพียงเงื่อนไขเดียวคือ คุณต้องเครดิตดีนะครับสำหรับใครที่เครดิตดี รับเงื่อนไขนี้ไปเลยออกรถคันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีทุกอย่างครับผม ใครนะครับที่สนใจอยากดูตัวรถเพิ่มเติมติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี มายบอย ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ตามที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลย และฝากกดติดตามช่องทางการติดต่อของเรานะครับ YouTube นะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ